เพื่อนเพื่อนเคยคิดไหมว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มันเพื่ออะไร เราเกิดมาเรียนหนังสือทำงาน แล้วก็แก่แล้วก็ตายไปแค่นี้เหรอจบเฉยๆชีวิตสตอรี่มันช่างราบเรียบขนาดนี้เหรอแล้วก็ตายแบบไม่มีอะไรด้วยเหรอไม่ใช่เพื่อนๆลองดูมีเด็กเกิดขึ้นทุกวันแล้วก็มีคนตายทุกวัน มีสัตว์เกิดขึ้นทุกวันมีสัตว์ตายลงทุกวัน วัฏจักรเหล่านี้มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆคิดเหรอว่าเราจะเกิดเป็นมนุษย์ ครั้งต่อไป หรือเราจะไปเกิดเป็นอะไร เราก็ไม่รู้นั่นก็คือชีวิตหลังความตายมันช่างมืดมนเราไม่รู้เลยจริงๆว่า ชีวิตหลังจากตายมันคืออะไร แล้วเราจะปล่อยให้ชีวิตเราเนี่ย ไม่รู้ไป กระทั่งก่อนตายเหรอตายไปแล้วก็ยังไม่รู้อีกคือตายอย่างไม่รู้เหรอ พุทธะจึงเป็นคำตอบไง พระพุทธเจ้าจึงเกิดมาเพื่อการนี้คือให้ความรู้ว่าชีวิตคืออะไร แล้วก็ให้ความรู้ครูที่จะพูดหลักการคร่าวๆคือมนุษย์นี่แหละคือทางออกของสังสารวัฏ แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราต้องขวนขวายหาความรู้จากพุทธะว่าทำยังไงเราถึงจะหลุดพ้นจากวงจรเนี้ยหรือหลุดพ้นจากระบบของกรรมซึ่งคำตอบ ก็คือเราจะต้องเป็น อริยบุคคลให้ได้ก็คืออะไร อย่างเช่นโสดาบัน